ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มาเข้ามาในอู่ครับ เอ๊มาเห็นช่างครับ
เบอร์อะไรพี่กองแกงอ่ะ
ช่างเข้ามาทำอะไรเจ้าหัวลากนะ
มาเอากระสอบมาปูเลย
จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้านะ
เดี๋ยวตัดน้ำมันก่อน
ช่างรื้อ เครื่องนะ มาดู
เอาปูอันนี้ตัดน้ำมัน
ช่างรื้อเครื่องนะ นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ
หาหนึ่งมาปูเอาเสือก็วางอยู่นั่นน่ะ
แววๆมาว่า กระเดื่องวาล์วหักนะครับ ก็ต้องถอด หมดเลยครับนี่นี่ ก็คือ
ถ่ายเขาจะมาถ่ายนะ
นี่ ฝาสูบนะ นี่ยกลงแล้วครับ วันนี้มีมีเครื่องเครื่องทุ่นแรงนะวันนี้ต้องใช้เจ้าเฮียบนะ เดี๋ยวพาไปชมครับว่ามีอะไรบ้าง ไอตัวเมื่อกี้นี่ก็คือ นี่นี่นี่ครับนี่ ฝาสูบนะ
มาว่าเสียอีกตัวเนี้ย
ฝาสูบนะ อืมแล้วก็ นี่ครับฝาสูบ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นหัวฉีดนะหกหัว นี่ครับ เดี๋ยวมาดู ตัวปัญหาครับในครั้งนี้ว่า มันเป็นอะไร แววๆมาช่างบอกว่ากระเดื่องวาล์วหัก นี่นะ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคนจะเห็นนะ นี่คือกระเดื่องวาล์วนะ ช่างบอก กระเดื่องวาล์วนะดูนะดูนะ นี่ดูนะทุกคนดูนะครับดูดูดู ดูนะ นี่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  ไล่ไปครับนี่ เจ้าปัญหาคือตัวนี้ครับ เห็นไหมนี่ตัวนี้ คือมันหักนะ นี่ครับ
สอง
เห็นไหม กระเดื่องวาล์วหักนะ แรงจัดครับ ก็เดี๋ยวมาดู นี่ครับกระเดื่องวาล์วนะ เดี๋ยวมาดูช่างรื้อนะ ช่างกำลังรื้อครับ ช่างเสือนะครับ คบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวังนะ ดูนะครับดู น้ำเข้าเลยนะครับนี่ก็เป็นสนิมเป็นอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังจะแกะ ท้องอ่างครับเอาน้ำมันเครื่องออกแล้ว น้ำเข้าฝาสูบเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวพาชมนะ นี่ก็คือ น้ำมันเครื่องงู แกะออกหมดครับ เทอร์โบเทอร์โบแกะออกหมดนะครับนี่ สามร้อยหกสิบแรงม้าครับ สาเหตุยังไม่แน่ใจนะว่ามันหักได้ยังไงนะ บางทีอาจจะเครื่องร้อนนะ ทำให้ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆพี่ๆท่านใด มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดู วาล์วนะ พาไปดูฝานะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเช็คนะ ว่าจะเป็นอะไรบ้าง มันจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปเช็ค คือของ รถ อีซู จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ นะ นี่ครับนี่ มี mark มีอะไรเรียบร้อยครับ คือ วาล์วอยู่นี่นะฝาครอบ กระเดื่องวาล์วหักนะ หักได้อย่างไร ผมก็ยังสงสัยนะ ผมก็เป็นคนขับกลับมาดีๆ ไม่มีอาการว่ามันจะ เป็นอะไรแต่มาถึงปุ๊บนี่เลย หักหนึ่งตัวครับ สูบที่ สูบที่สี่นะครับ สูบที่สี่นะครับนี่สูบสี่หักนะกระเดื่องวาล์วหักนะสูบสี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตพวกอะไรภายในครับนี่น็อตภายในนะ อันนี้คือน็อตภายนอก นี่นะ มันจะเป็นอุปกรณ์ภายใน หัวฉีดอืม กลุ่มโปรเกนนี่โปรเกนก็ใหม่ๆอยู่นะ ไม่ไม่ถึงว่าช็อตนะ นี่ก็กำลังแกะท้องครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้นะเดี๋ยวมาชมตอนวันประกอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ผมครับ